คำทำนาย เขาจะยอมปล่อยคุณไปไหม ไพ่ที่ได้คือ ไพ่ The Tower เป็นไพ่หลัก Major Arcana ใบที่ สิบหก ในสำรับไพ่ยิปซีเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันไม่คาดฝันการล่มสลายของโครงสร้างเดิมการเปิดเผยความจริงที่ซ่อนเร้นการปลดปล่อยการทำลายสิ่งที่ไม่มั่นคงและการเริ่มต้นใหม่หลังจากความพังทลาย เมื่อไพ่ The Tower ปรากฏขึ้นในคำถามว่าเขาจะยอมปล่อยคุณไปไหมสามารถตีความได้ดังนี้ครับความหมายในบริบทเขาจะยอมปล่อยคุณไปไหม ไพ่ The Tower ไม่ได้ให้คำตอบที่ตรงไปตรงมาว่าใช่หรือไม่ใช่ในแง่ของการปล่อยไปแต่บ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือกำลังเกิดขึ้นอยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้การเปลี่ยนแปลงนี้มักจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงอาจมาในรูปแบบของการเปิดเผยความจริงการทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่การตัดสินใจที่เด็ดขาดหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่ทำให้โครงสร้างความสัมพันธ์เดิมพังทลายลง แนวโน้มของการปล่อยไป มีความเป็นไปได้สูงที่สถานการณ์จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่ไม่สามารถดำเนินต่อไปในรูปแบบเดิมได้อีกต่อไปซึ่งอาจหมายถึงการที่เขาต้องยอมปล่อยคุณไปไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้อาจไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายดายหรือราบรื่นแต่อาจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้การเปิดเผยความจริง อาจมีบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่กำลังจะถูกเปิดเผยซึ่งความจริงนั้นอาจเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้และนำไปสู่การปล่อยวางในที่สุด การทำลายสิ่งที่ไม่มั่นคง หากความสัมพันธ์นี้มีพื้นฐานที่ไม่แข็งแรงมีปัญหาที่ถูกมองข้ามหรือมีความไม่จริงใจไพ่ The Tower บ่งบอกว่าโครงสร้างที่ไม่มั่นคงเหล่านั้นกำลังจะพังทลายลงเพื่อเปิดทางสำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าแม้ว่าในช่วงแรกจะเจ็บปวดก็ตาม ความหมายที่ดีและข้อคิดที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แม้ว่าไพ่ The Tower จะดูน่าตกใจแต่ในแง่ดีมันคือสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยและการเริ่มต้นใหม่ครับนี่คือข้อคิดที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงไพ่ The Tower สอนให้เราเข้าใจว่าบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันและรุนแรงก็จำเป็นต้องเกิดขึ้นเพื่อทำลายสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ดีหรือไม่มั่นคงเพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าจงเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นแม้จะเจ็บปวดแต่การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงมักจะทำให้เราเจ็บปวดมากขึ้น เห็นโอกาสในการปลดปล่อยและเริ่มต้นใหม่ การพังทลายไม่ใช่จุดจบเสมอไปมันคือโอกาสในการล้างไพ่ทำลายสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือไม่ส่งเสริมชีวิตของเราออกไปเพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมจงมองหาโอกาสในการเรียนรู้เติบโตและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เผชิญหน้ากับความจริงไพ่ The Tower มักเกี่ยวข้องกับการเปิดเผยความจริงที่ซ่อนเร้นจงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงเกี่ยวกับตัวเองความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ต่างๆแม้ความจริงนั้นจะไม่สวยงามแต่การยอมรับความจริงคือจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาและการพัฒนา ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ยั่งยืน หากคุณกำลังยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่รู้ดีว่ามันไม่มั่นคงไม่ดีต่อสุขภาพจิตใจ หรือไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ในระยะยาวไพ่ The Tower เป็นสัญญาณเตือนให้คุณพิจารณาปล่อยวางสิ่งนั้น การยึดติดกับซากปรักหักพังไม่ได้นำมาซึ่งสิ่งที่ดีมี แต่จะถ่วงรั้งคุณไว้ สร้างรากฐานที่แข็งแรง บทเรียนที่สำคัญจาก The Tower คือความสำคัญของการมีรากฐานที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์การงาน หรือชีวิตส่วนตัวจงหมั่นตรวจสอบ และเสริมสร้างรากฐานของคุณหากพบว่ามีสิ่งใดที่ไม่แข็งแรงหรือไม่มั่นคงจงกล้าที่จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงมันก่อนที่มันจะพังทลายลงมาเอง เรียนรู้จากบทเรียนที่เจ็บปวด การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงมักมาพร้อมกับบทเรียนที่สำคัญจงใช้เวลาในการไตร่ตรองว่าเกิดอะไรขึ้นคุณได้เรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ และจะนำบทเรียนนั้นไปใช้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเดิมซ้ำรอยได้อย่างไร พลังของการทำลายเพื่อสร้างสรรค์ บางครั้งการทำลายโครงสร้างเดิมๆก็เป็นสิ่งจำเป็น เพื่อเปิดทางให้กับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่จงอย่ากลัวที่จะทิ้งสิ่งเก่าๆที่ไม่ตอบสนองความต้องการของคุณอีกต่อไป เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่คุณปรารถนาขึ้นมาใหม่ สรุปไพ่ The Tower ในบริบท เขาจะยอมปล่อยคุณไปไหม บ่งชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นหรือกำลังดำเนินอยู่ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะทำให้ความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่ต้องมีการปลดปล่อย หรือแยกจากกันการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะฉับพลันและไม่ราบรื่น แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อทำลายโครงสร้างที่ไม่มั่นคง และเปิดทางสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ในแง่ของข้อคิดในการใช้ชีวิตไพ่ The Tower สอนให้เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงเห็นโอกาสในการปลดปล่อยเผชิญหน้ากับความจริงปล่อยวางสิ่งที่ไม่ยั่งยืนสร้างรากฐานที่แข็งแรงเรียนรู้จากบทเรียนที่เจ็บปวด และเข้าใจในพลังของการทำลายเพื่อสร้างสรรค์ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร